ร้านนี้นะคะก็เป็นอีกร้านนะคะที่เราเคยไปถ่ายคลิปมาแล้วนะคะร้านนี้จะประจำอยู่ที่ตลาดเทพประสิทธิ์นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เจ๊สาวผลไม้แช่อิ่มนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
ได้ครับ
<laughs> วันนี้มาออกบูธถึงที่นี่เลย
ใช่
<laughs> มาคนเดียวเหรอคะวันนี้ โอ้พ่อค้านะคะก็ กำลังรีบเลย ขายดีมาก น่ากินนะคะผลไม้แช่อิ่มร้านนี้อร่อยมากๆค่ะน้ำจิ้มเดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนะคะ โทษค่ะ
ต่อคิวไหมคะ
ต่อทางนี้เลยค่ะเนี่ย
ใช่ครับมีทางนี้เลย
อ๋อค่ะ
อันนี้หารคิวอาหารอาหาร
ทางคิวใช่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้มาด้วยกันต่อคนนี้ได้ค่ะ <laughs> มากับน้องสาว ขอถ่ายน้ำจิ้มหน่อยนะคะ
เอาเลยครับ
อันนี้น้ำจิ้มปลาร้าเด็ดมากร้านนี้จะบอกว่า น้ำจิ้มน่ากินทุกอย่างนะคะ
อันนี้จะเป็นปลาร้าครับพี่
ปลาร้า
ใช่
แล้วอันนี้ค่ะ
เป็นกะปิครับ
อ๋ออันนี้กะปิอันนี้เป็นปลาร้านะคะ
อันนี้เป็นน้ำปลาหวาน
อันนี้กะปิ ปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลาหวานโหเด็ดมากร้านนี้ โอ้ คือ น้ำจิ้มเด็ดทุกอย่างเลยนะคะ พ่อค้ารีบมาก ขายดีนะคะงานนี้ ก็วันนี้ก็เอามีเอามะม่วงมะม่วงเบานะคะแล้วก็จะเป็นผลไม้แช่อิ่มในมุมนู้นค่ะ
เอาอะไรครับ ตรงเครื่องนะครับ เอาเป็น เอาเป็นรวมเลยนะครับ เป็นผลไม้หรือว่าเป็นมะม่วง รวมได้ทุกอย่าง
นี่ก็มากับป่านป่านกำลังซื้อของอยู่นะคะ
เอาร้อยหนึ่ง
น่ากินร้านนี้นะพ่อค้าตักให้รัวๆเลย
เป็นปลาร้าใช่ไหมครับ
อันนี้คือกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ป่านสั่งผลไม้รวมค่ะ
เป็นปลาร้าทรงเครื่อง ใส่พริกใส่หอมปกติไหมพี่ มีปลาร้าแจ่วปลาร้ากับปลาร้าข้าวคั่ว แจ่วปลาร้าจะเป็นตอน
<laughs> ซื้อของเยอะของกินเยอะมากเลยค่ะ
แม่วางก่อนได้ น่าจะแม่วางก่อนน้อง
มามาวันแรกเหรอคะหรือว่ามาทุกวันเลยเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกอ๋อมาวันแรกนะคะ
คิดว่าวันต้นๆคนจะเยอะ
ค่ะเยอะทุกวัน <laughs> นี่นะคะพ่อค้าก็
หากระบวยไม่เจอ อ้าวอยู่ในนี้นี่หว่า มองหา เอาเป็นตอน
อันนี้ปลาร้าเป็นตอนๆเลยนะคะ อืม น่ากินมากแค่เห็นก็เปรี้ยวปากแล้ว <laughs> ร้านจะประจำอยู่ที่เทพประสิทธิ์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่เทพประสิทธิ์เลยครับพี่เชิญชวนมาเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เจอกับพ่อค้าได้ที่เทพประสิทธิ์นะคะ ร้านนี้การันตีเลยอร่อยมาก
ขายตอนพี่ขายตอน
ๆอ่าค่ะ โอ้ยหนึ่งร้อยบาทได้เยอะมาก ค่ะ <laughs>
ครับพี่เอาอะไรดีครับ
นี่นะคะ ลูกค้าก็เริ่มมากันแล้วค่ะ
เหมาทรงเครื่องเนาะ
ต่อคิวกันไปเรื่อยๆนะคะ งานนี้ขายดีทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคครับผม ได้เลยครับ หนึ่งร้อยบาทครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทองหกสิบบาท
ยังไงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ